เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 10 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงินยังไม่ควรไว้วางใจ เพราะช่วงนี้มีรายได้ที่ไม่แน่ไม่นอน เรื่องของการงาน หนทางสู่ความสำเร็จไม่มีทางลัดแต่ทางตรงเท่านั้น ความมุ่งมั่นของคุณนั่นแหละ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ที่ผ่านมาเคยทำให้คุณหลงลืมเรื่องความรักไปบ้างส่วนตอนนี้ดีขึ้นแล้ว ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พูดคุยกับใครบางคน แต่สถานะจริงๆก็คือโสดสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน แม้ว่าจะพยายามวางแผนการเงิน แต่ก็มีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายอยู่ดี ของการงานทำงานจนมือหยิกมือชาไปหมดแล้ว แต่ก็ต้องอดทนไว้ เพราะคนเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์ต้องเจองานหนักอีกสักพักเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเหมือนเป็นเพื่อนมากกว่าคู่รัก ส่วนคนโสดช่วงนี้คุณเสน่ห์แรง จึงทำให้มีคนมารักมาชอบสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ดวงกระเป๋าของคุณรั่ว มีเกณฑ์ให้จ่ายจุกจิกยิบย่อย เรื่องของการงานช่วงนี้ชีวิตของคุณจะวุ่นวายหน่อย วันๆก็คิดแต่เรื่องงานก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอด เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างช่วยส่งเสริมกันและกันไปในทิศทางที่ดีขึ้น ส่วนคนโสดกำลังมีความสุข เพราะความรักครั้งใหม่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงินรายจ่ายเยอะมาก ทางที่ดีควรเน้นการออมมากกว่าการลงทุน เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานของคุณดีมาก แต่ก็ควรหันมาดูแลสุขภาพบ้างเพราะที่ผ่านมาคุณทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ บางทีก็หลงลืมไปบ้าง โดยเฉพาะคนที่คบหาดูใจกันมานาน ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับใครบางคนที่ทำให้จิตใจของคุณหวั่นไหวสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินมีโอกาสสมหวังในเรื่องของรายได้ที่มาจากความอุตสาหะ ส่วนเรื่องลาภลอยยังไม่มี เรื่องของการงานการทำงานของคุณจะต้องร่วมกับคนหมู่มาก ถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ผลงานของคุณก็ไม่โดดเด่นมากนะเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ทำงานหนักเพื่อสร้างอนาคตของครอบครัว ส่วนคนโสดมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ทำให้คุณได้รู้จักกับใครบางคนแบบลึกซึ้งสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณราบรื่นดี เพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องของการงาน ช่วงนี้การงานของคุณต้องเหน็ดเหนื่อยมาก เพราะต้องพบเจอกับหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงาน ปัญหาเรื่องคน แต่ขอให้คุณอดทนไว้ เพราะอีกไม่นานก็จะดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะไม่มีใครเข้าใจ แต่สุดท้ายแล้วถ้ายอมลดลาวาศอกกันสักหน่อยก็จะประคับประคองความรักไปได้ส่วนคนโสดพออายุมากขึ้นมุมมองความรักของคุณก็ต่างออกไปจากเดิมสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินช่วงนี้รายจ่ายไม่ธรรมดาเพราะมีเกณฑ์จ่ายเยอะจ่ายจริงจ่ายแบบไม่มี stand-in เลยก็ว่าได้เรื่องของการงานสิ่งที่คุณรับผิดชอบกำลังจะดำเนินไปได้ด้วยดีแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยแต่ผลลัพธ์ที่ดีดีต่อใจอย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ความสัมพันธ์รักมั่นคงมากยิ่งนานวันก็ยิ่งรักกันมากขึ้นส่วนคนโสดดวงความรักดีมากรักใครก็มีโอกาสสมหวังสูงดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ